สี่ผักที่ให้สารอาหารที่ดีเป็นอาหารที่บำรุงตับนะครับ มีอะไรบ้างก่อนจะไปรับฟัง กดติดตาม กดใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หนึ่ง แครอท ในแครอทมีวิตามินที่หลากหลายชนิด อย่างเช่น วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน C และวิตามิน K อีกทั้งยังมีกรดฟอลิก ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กและสังกะสี ทองแดง ตามศาสตร์แพทย์แผนจีน มีความสามารถในการช่วยบำรุงตับและยังมีผลพลอยได้ในการช่วยบำรุงเลือด สอง กะหล่ำปี กะหล่ำปีจะช่วยเพิ่มกลูตาไทโอนในร่างกายทำให้ล้างสารพิษได้ และยังมีกากใยอาหาร มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายอีกด้วย สาม องุ่น องุ่นมีสารสกัดที่จะช่วยให้ตับทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของเซลล์ตับ เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ และสารแอนติบอดีออกซิแดนต์ ช่วยให้ความเสี่ยงในการเกิดเซลล์ตัวร้ายลดลง ทำให้ไขมันพอกตับหรืออาการของตับอักเสบทุเลาลง หากทานในรูปแบบของผลไม้ต้องทานอย่างเหมาะสม เนื่องจากองุ่นเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง และ สี่ บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นผักที่มี detoxification เอนไซม์ช่วยให้การกำจัดสารพิษในร่างกาย เนื่องจากบรอกโคลีเป็นอาหารที่มีกากใยก็จะช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่าย และเป็นอาหารที่มีวิตามินดีต่อร่างกายของเราหลายชนิดเลยทีเดียว เมื่อฟังกันแล้วนะครับ คงจะได้ประโยชน์ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดใจ กดแชร์